ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องของผมอีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมา cast เกม Roblox ใน map All Star Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นคลิป 24 ล้านชั่วโมง EP 2 นั่นเองนะครับผมนะที่จริงผมน่าจะเล่นเกิน 24 ชั่วโมงไปแบบหลายวันมากเลยเพราะผม AFK ทิ้งไว้นะแล้วผมก็ฟาร์มไว้นะครับผมอันนี้ก็คือผลสรุปตอนที่จริงผมอัดคลิปไปแล้วแหละครับอันนี้ผมมาพูดเปิดคลิปเฉยๆนั่นเองนะครับผมนะผมก็เล่นไปสักพักนึงอ่ะแต่ส่วนใหญ่ผมจะ AFK แบบ Star Pass ทิ้งไว้นั่นเองนะครับผมนะ แบบตึงๆอ่ะครับนะเดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมมี EP 3 เอาไว้ก็กดไลค์กันเยอะๆนั่นเองนะครับผมนะสำหรับ EP 2 ก็จะเป็น EP เปิดกาเกลือนั่นเองนะครับผมไปดูในคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม ก็เปิดมาที่ตอนเริ่มต้นเลยนะครับผมก็ได้ทำการ AFK Star Pass นะครับเลเวลมันก็เลยเยอะกว่า EP แรกไปมากโขนั่นเองนะครับเพราะผมจะทำการขอพรกับเอเรนและพรแรกที่ผมจะขอก็คือความมั่นคงนั่นเองนะครับผมเพราะผมอยากมีตังค์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเพื่อไปเปิดเกลือกันนะครับ ก่อนที่ผมกำลังจะไปเปิดตู้นะครับผมอยู่ดีๆผมก็ไปกด trade กับฝรั่งนั่นเองนะครับผมแล้วผมก็ทำการเอาแคปซูลไป trade กับเขานั่นเองนะครับผมแล้วเขาก็ทำการให้ไอซ์สเก็ตผมตัวจากโจโจ้มานั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวที่ทำให้ผมฟาร์มง่ายขึ้นเล่น story ง่ายขึ้นทำทุกอย่างง่ายขึ้นผมอยากจะขอบคุณฝรั่งคนนั้นมากเลยว่า yes no okay นั่นเองนะครับผมป่ะหลังจากนั้นผมก็ทำการเปิดตู้คิริโตะรัวๆนั่นเองนะครับผมแล้วผมจะทำการ timelapse ให้แล้วกันว่าผมได้เชี่ยอะไรนะมั้งนั่นเองนะแต่ส่วนใหญ่ดีนะครับผม spoil แค่นี้นะ หลังจากที่ผมเปิดมาสักพักใหญ่นะครับผมในที่สุดพระเจ้าก็เห็นหน้าผมแล้วก็เอา cooler มาให้ผมนั่นเองเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับผม งั้นผมก็ทำการมาเปิดเป็นตู้ทันจิโร่นะครับผมแล้วผมก็ได้ทำการได้ราคุหรือคือราดิสมาเองนะครับผมนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าทำยากเหมือนกันนะครับผม หลังจากที่ผมเปิดมาสักพักหนึ่งนะครับผมในที่สุดพระเจ้าก็ให้ดวงผมมาครับผมให้ S มันอัคคีผมมานั่นเองแต่มันทำยากยากยากแบบยากจริงๆอ่ะผมนี่ยังเศร้าเลยนะฮะแล้วผลสรุปของการเปิดครั้งนี้คือได้3ตัวครับผม ก็ตัดกันมาอีกทีนะครับผมตอนนี้ผมทำการลงดันนั่นเองนะครับผมนะไม่รู้มันมาวันไหนเพราะผมกับเพื่อนผมไม่ได้เล่นกันนานมากแล้วครั้งนี้พวกผมก็มาลงดันกันครั้งแรกเลยนะครับผมแต่พวกผมแบบเล่นกากประการใดขอโทษทีนะครับผมเพราะไม่ได้เล่นกันเป็นปีๆแล้วนั่นเองนะครับผมกับเพื่อนผมก็แบบอึ้งอึ้งอึ้งไงอึ้งอึ้งไงแบบโอ้ยกูจะผ่านยังไงวะกูลงตัวอะไรดีนะครับท่านผู้ชมนะถ้าใครอยากเล่นกับผมและเพื่อนผมนะครับผมสามารถเข้า Discord กันมาได้นั่นเองนะครับผมนะแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมเราจะทิ้งลิงก์เฟซไปด้วยเองนะครับผมถ้าใครแบบอยากเป็นสปอนเซอร์จ้างงานผมก็ ขอเถอะนะครับนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีรายได้เลยเสียกับไอ้แบบ Roblox ไปเยอะเกินนั่นเองนะครับผมนั่งสลับตาแรกก็ตามภาพครับผม แตกนั่นเองนะครับผมสลับตาแรกมันก็แพ้เป็นธรรมดานะครับผมเพราะผมแบบนั่นเองนะครับผมแบบเพิ่งกลับมาเล่นนะ หลังจากนั้นผมกับเพื่อนผมก็นะครับก็ทำการรู้แล้วว่าต้องเล่นยังไงให้ผ่านนั่นเองนะแต่เพื่อนผมจะเป็นคนแบกส่วนใหญ่นะครับผมเพราะดูตัวละครผมสิครับท่านผู้ชมแบบ กิกกี้หัดเดินนั่นเองนะครับผมแต่ตานี้เราโชคดีครับผมเพราะเรามีคนมาแบกนั่นเอง หรือเปล่าวะทำไมเลเวลมันน้อยจังเลยนั่นแหละครับมันก็คงจะแบกผมแหละนั่นเองนะเชื่อผมดินั่นเองนะครับตานี้ก็จะแบบชิวๆกันหน่อยนะครับเพราะเราอ่ะผมรู้ละว่าต้องเล่นยังไงวางยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมหลังจากตาแรกเราผิดพลาดด้านนี้ผมก็เลยเปิด speed คูณ3บวกแม่งเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีคนมาแบกด้วย ชิวๆนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นผมกับเพื่อนผมก็ทำการผ่านดันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนใหญ่ก็คนแบกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตามระเบียบครับผมสลับช่องผมนั่นเองนะครับผมเกลือดิครับรออะไรได้แคปซูลโอ้ยกูอยากได้ตัวเว้ยบักฮากี่ครัวมึง หลังจากนั้นก็ผมก็ทำการมาเปิดตู้เป็นซอสแมนใช่ไหมหรือคาตานะแมนนี่แหละผมลืมชื่อนั่นเองนะครับผมเป็นตัวตีติดเลือดไหลธาตุมืดง่ายๆคือมันจะพาผมทำคูลเลอร์7ดาวได้นั่นเองนะถ้าผมมีอัสตานั่นเองหรืออัสตูดของเรานั่นเองนะครับผมที่เปลี่ยนทำให้มอนเปลี่ยนธาตุทุกธาตุเป็นธาตุแสงมอนน่ะที่อัตตาตีจะเป็นธาตุแสงใช่ไหมครับแล้วเราก็จะใช้ธาตุมืดตีธนาธาตุแล้วตัวนี้ตีเลือดไหลดีด้วยแต่เสียงเดียวคือโบมึงเล็กเกินไปหน่อยนิดนึงแต่ก็โอเคนะครับผมเพราะเป็นตัวที่เราไม่ต้องไปนั่งทำให้เหนื่อยแต่อัตตานี่กูเหนื่อยอีกแล้วนั่นเองนะครับผมผลสรุปของการเปิดครั้งนี้ก็แบบออกไวกว่าที่ผมคิดนะครับผมหรือเพราะผมเปิดอัดคลิปก็ไม่รู้นะแต่ตอนเล่นจริงๆอะผมแม่งรอการันตีถูกตู้เลยนะไอดีหลักอะนั่นเองนะครับผมนะก็น่าจะเป็นโปรโมชั่นสำหรับ ID รองนั่นเองนะทำให้ผมได้คาตานะแมนโดยไม่ยากใช่ไหมไม่ยากแหละแต่ผมก็เปิดไปหลายทีพอควรนะครับผมอันนี้น่าจะเปิดผมน่าจะเปิดได้ที่60นะเพราะผมอัดไปแล้วค่อยมาพากที่หลังนั่นเองนะครับผมนะเพราะได้ผมอัดไปพากตอนนั้นก่อนจะได้คลิปแต่ละอันก็นานครับผมก็เลยอัดแล้วค่อยมาพากที่หลังแล้วกันนั่นเองนะครับผมก็จะจำไม่ได้แล้วก็จะได้ยินเสียงผมพูดมาเมาเก่าๆนั่นเองนะครับผมนะในทุกๆ EP นั่นเองนะครับผม นั่นแหละครับเราก็ได้คาตานะแมนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะก็แบบตัวดีอะครับทำให้ผมผ่านง่ายขึ้นเยอะเลย หลังจากผม AFK Star Pass แป๊บหนึ่งนะครับผมก็มาทำการขอพรกับเอเรนนั่นเองแต่ผมจะขอเป็นออฟนะแต่ในคลิปเนี้ยกูกดผิดนะครับท่านผู้ชมไปกดเอาคีระเอาง่ายๆคือกูเกือบต่อยโทรศัพท์จอแตกอะคือแบบยัดแม่มึงเอ้ยกูจะเอาออฟกูเผลอไปกดคีระเฮ้ย หลังจากนั้นผมก็หนีตัวเองมาลง story เลยนะครับท่านผู้ชมผมรู้สึกว่าเซ็งมากเลยที่โอ้ไอห่ามือกูลั่นเอาคีระนั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมก็มีอีวานคอกผมก็เลยเอาอีวานคอกมาลงแล้วก็ AFK ด่านนี้อย่างชิลนะครับผมที่จริงผมไปตีออฟตังมาแล้วแต่ผมลืมอัดคลิปนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว part หน้าผมจะตีออฟตังให้ดูใหม่แล้วกันว่าผมใช้ทีมอะไรผ่านนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเซ็งมากเลยอ่ะลืมอัดคลิปไปท่านผู้ชมแต่ผมบอกเลยว่าอีวานคอกนี่โคตรจะแบกนั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาสรุปแล้วกันนะครับผมตอนท้ายคลิปนั่นเองก็นี่แหละท้ายคลิปแล้วไอ้เชี่ยกูเมาปะเนี่ยนั่นเองนะครับผมก็จะมาสรุปว่าใน EP นี้เราได้อะไรกันมาบ้างนะครับผมนะอย่างแรกเลยนะครับผมนะใน EP นี้ผมได้อีวานคอกนั่นเองนะครับเพราะผม AFK Star Pass ไว้นานพอควรนั่นเองนะเพราะพอดีผมไปด้านนอกด้วยเนาะก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยซื้อจอเลฟฟิงเกอร์1เดือนเพื่อมา AFK ไอ้นี่นั่นเองครับผมไอ อีวานคอก Star Pass นั่นเองแล้วผมก็ทำการ EVO ไปด้านของเบจิต้า นะเบจิต้าโกคู Super Saiyan Full Power โอ้โห ชื่อแม่งโคตรเก่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมเป็น 6 ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าใครอยากรอดู 7 ดาวรอดูกันได้เลยครับผมหน้าไม่เกินชาติหน้าก็ชาตินี้แหละครับก็คงจะได้ทำกันนะ แล้วก็ EP นี้เราก็ได้คีระมาครับผมก็ทำ175มาที่เรียบร้อยพร้อมออฟเลยนั่นเองนะครับผมในใจผมแบบไอ้เหี้ยเอ้ยกูกดผิด แล้วก็ผมสำหรับตัวต่อไปนะครับผมเป็นด้านของคาตานะแนนนั่นมันคือคาตานะแมนนะแต่ไม่คาตานะแนสก็น่าจะหลบลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับผมนะก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เรียกว่ากู เปิดมาแล้วก็ไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแบบยังไม่ถึงคราวใช้มันเนาะแต่เราก็ได้ใช้เองนะสำหรับตัวต่อไปนะครับผมคือซันนั่นเองผมไปแลกกับฝรั่งมาแต่ผมลืมอัดคลิปนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็มันตัวโง่ๆแหละนะเพราะผมไม่มีบิ๊กมัมมันก็เลยเป็นตัวโง่ๆนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวต่อไปก็คือบูมาผมเปิดเกลือได้มานั่นเองผมก็เลยทำแม่ง175นั่นเองครับตัวต่อไป S มันอัคคีนั่นเองครับผมเป็นตัวที่ได้ใน EP นี้ก็เรียกว่าตัวตึงอะครับ หรือเปล่าวะทำ EVO ยากๆเนาะมาแบกผมได้นะครับท่านผู้ชมนะ ผมอยากมีคนแบกดันในโลก2มากเลยอ่ะเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมแม่งไก่นะสามารถเข้ามาคุยเล่นกันใน Discord หรือแบกผมได้นะผมอยากให้คนแบกมากเลยรู้สึกว่าไก่เกิน ตัวต่อไปนะผมเป็นราดิสหรือราคุ ผมเกลียดชื่อในออตาเหลือเกินนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะมันคือราคุอะแต่ตัวมันต้องใช้พ่อเบอะพ่อเบผมเอาไปทำคูเลอร์เก่งกว่าอีกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะและตัวสุดท้ายนั่นเองใน EP นี้ที่เรียกว่าแม่งโคตรโกงโคตรแบกโคตรอันตรายและโคตรทำยากแล้วโคตรนานในการที่ผมจะทำมันก็คือคูเลอร์7ดาวนั่นเองนะครับผมเพราะผมยังต้องไปโลก2เพื่อไปหาตัวตัวก็ยังไม่เข้าตู้แถมโงกุงโงปกุเมจิตงเมจิต้ามันก็ยังไม่มาโอ้โหก่อนจะไปตีพ่อเบอีกมันนานเหลือเกินนั่นเองนะครับท่านผู้ชมมันก็เลยเป็นตัวที่ผมจะเอาไว้มี EP ตอนที่ผมจบ story โลกหนึ่งเมื่อไหร่แล้วเราจะมาทำตัวนี้กันเองนะเดี๋ยวต้องมีสัก EP ที่ผมปั่นแม่งอะนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะที่ฝรั่ง trade มาให้ผมนั่นเองก็คือไอสเก็ตต้องขอบคุณฝรั่งคนนั้นด้วยนะครับหรือคนไทยก็ไม่รู้นะครับผมถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ผม trade ตัวนี้นะผมทำให้ผมทำ Star Pass ง่ายขึ้นเร็วได้อีวานคอกอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับผมขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผมและตัวสุดท้ายหรือเปล่าหรือไม่ท้ายสุดผมก็ลืมเหมือนกันก็คือเป็นด้านของ ผมลืมชื่อว่ะผมจะเรียกมันด้านอิโมจิแล้วกันอิโมจิโอมิโอจิเป็นของซากะว่าซากะน่าจะชื่อซากะนะผมติดตามเรื่องมันแต่ผมลืมชื่อพระเอก เช็ดแม่นั่นเองนะครับผมเป็นตัวจาก Star Pass ที่เรียกว่าเก่งมากเลยแต่ยัง EVO ไม่ได้นะครับผมต้อง rank 91 ตอนนี้ผมอยู่ที่ rank 80 น่าจะสัก 12 ชาติเศษๆตอนพระเยซูเกิดใหม่นั่นเองนะครับผมน่าจะ EVO ได้นั่นเองนะครับผม ก็ที่เหลือก็เป็น XP ที่ผม EVO อะไรครับ AFK ทิ้งไว้นั่นเองนะครับผมแบบเต็มคลังอ่ะล้นคลังอ่ะเต็มคาราเบลมากเลยครับท่านผู้ชมนะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันได้นะครับผมนะถ้าใครอยากเป็นสปอนเซอร์หรือสนับสนุนผมก็สามารถ ทักเฟซผมมาได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์เฟซกับลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมนะเผื่อใครอยากมาแบกผมหรืออยากเล่นกับผมก็เข้า Discord มาเพื่อมาพูดคุยเล่นกันได้นะครับผมแต่แบกผมหน่อยนะครับผมไก่ไก่นะผมเจอกันปัดหน้าครับ bye จ้า